สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ มาสร้างแขนเสื้อแขนบอลลูนกันค่ะ แขนบอลลูนลูกสวยๆเนาะ มาดูว่าเราจะแยกยังไง เทคนิคการทำยังไงนะคะ แขนบอลลูนที่จะออกมาลูกสวย สร้างแพทเทิร์นแขนขึ้นมา แขนมาตรฐานนะคะ ของเราเอง ของเราของลูกค้าที่เราจะสร้างนี่แหละ ที่เราจะตัดให้เขานี่แหละค่ะ 2 แผ่น แขนบอลลูนนะคะ ถ้าอยากให้ทรงสวยนะจะต้องมีตัวในยึดนะคะ ทรงเขาจึงได้สวย ถึงได้สร้างแพทเทิร์นแขนมา2อัน สองชิ้นนะคะ ชิ้นนี้เราจะใช้ทำเป็นซับใน ซับในก็ทำตัดยึดตัวใน เราจะทำเป็นแขน ปลายสอบทั่วไป แขนจะยาวอยู่ที่ข้อศอก สั้นกว่าข้อศอกก็ได้นะคะ สั้นกว่าข้อศอกก็ได้ ชิ้นนี้จะทำเป็นซับในตัวใน ไปยึดตัวใน ตัวในจะต้องสั้นกว่าตัวนอกประมาณ 1-2 นิ้วนะคะ ขีดขึ้นมาเลย ตัดออกไปเลยค่ะ ในส่วนของปลายแขนตัวในนะคะ วัดให้พอดีของแขนของเราอะนะคะ วัดให้พอดีแขนเรา เป็นแขนกระบอกสอบทั่วไป แขนสั้นสอบทั่วไปนะคะ ในส่วนของตัวในไม่ต้องให้ฟิตมากหรอก เอาแบบธรรมดา ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของตัวในนะ ส่วนตัวในนี่ค่ะ เขาจะสั้นยาวประมาณนี้ ตัวในเก็บไว้นะคะ ตัวในเก็บไว้ตัดซับใน หรือผ้าตะข่ายยึดก็ได้นะคะ ทีนี้เราจะมาแยกแขนบอลลูนนะคะ เราจะมาแยกก่อน ขีดเส้นเลยค่ะ 1 2 3 แยกข้างละ 1 3 4 ช่องนะคะ ข้างละ4ช่องค่ะ นำกระดาษนะคะมารองเลย ขีดเส้นกลางเป็นแนวทางไว้เลยนะคะ เป็นตัวยึดไว้เลย ขีดเส้นกลางเป็นตัวยึดไว้เลยนะคะ ทุกอย่างต้องมีเส้นกลางยึดไว้ก่อน ตรงแขน ปลายแขนเราขีดเส้นไว้เลยเดี๋ยวเราค่อยแต่งนะคะ ขีดอย่างนี้เลยแล้วตัดเลยนะคะตัดแยกเลยค่ะ ชิ้นหลัง ถ้าเรามีผ้าเยอะนะคะถ้าเรามีผ้าเยอะอยากได้พองเยอะเราแยกเยอะเลย ตัวนี้จะพองบนพองล่างเลยนะคะ พองบนพองล่างเลยค่ะ อันนี้ในส่วนของด้านหลัง เราขีดเส้นปลายแขนเอาไว้อย่างเงี้ยเราจะได้วางกระดาษเนี่ยค่ะ เราจะได้วางกระดาษให้เขาตรงเส้นที่เราขีดจะได้ไม่เบี้ยวค่ะจะได้ไม่เบี้ยวเราต้องมีเส้นยึดนะคะขีดเส้นเป็นแนวทางไว้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเส้น กลางแขนหรือว่า ปลายแขนเราขีดเส้นเป็นแนวทางไว้เลยมีเส้นยึดเขาไว้นะคะ แบ่งช่องให้เท่าๆกันนะคะถ้าเราอยากได้พองเยอะเราก็แบ่งเยอะ ในตัวอย่าง ก็แยกช่องละ4เซนนะคะในตัวอย่าง ก็แยกช่องละ4เซน ในหน้าปกค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้พองกว่านั้นก็แยกเยอะกว่านั้นนะคะไม่มีตัวเลข ตายตัวนะคะแล้วแต่เรานะคะ แล้วแต่ความชอบของลูกค้าด้วย 4-5 เซนได้หมดนะคะ ถ้าผ้าเรามีเยอะเราก็แยกเยอะไปเลย จะได้พองลูกสวยๆ ทุกช่องให้เท่ากันนะคะให้เท่ากัน ก็จะไม่ใช้สกอตเทปเนาะใช้เข็มหมุดปักยึดไว้อย่างนี้ค่ะแล้วเราค่อยร่างเส้นขึ้นมาใหม่นะคะ นี่ค่ะ มองเห็นกันเนาะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้กำลังใจก้อยด้วย กดกระดิ่งการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ กดไลค์กดแชร์เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะแบ่งปันกันค่ะ พอเราปักอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะคะเราจะร่างเส้นใหม่ เราจะร่างเส้นใหม่นะคะ ในส่วนของหัวแขนตรงนี้ เราจะวัดขึ้นมาจากเส้นนี้เลย2นิ้วนะคะกะขึ้นมาเลยประมาณ10นี่ค่ะ ประมาณ5เซนค่ะวัดขึ้นมาเพื่อที่เขาพองหน่อย 5-6 เซนได้หมดนะคะ วัดขึ้นมา เราโค้งใหม่เลยค่ะ นี่ค่ะ เราวาดใหม่นะคะเราวาดใหม่เลย 5-6 เซนได้หมดนะหัวแขนสูงขึ้นมาอีกค่ะหัวแขนสูงนะ ค่ะ ตรงปลายแขน ก็จะแกะกระดาษออกแล้วนะก็จะแกะออกแล้วนะ แกะแล้วนะ เขียนไว้ก่อนเลยชิ้นหลังด้านหลังด้านหน้าจะได้ไม่งงในส่วนของปลายแขนนะคะวัดลงมาสัก1 เซนครึ่งนะคะสัก1 เซนครึ่ง1 เซนครึ่ง ให้เขา ถ่วงไปด้านหลังซะส่วน ให้ยังไงดีก็จะพูดยังไงให้เขาถ่วงมาทางด้านหลังนี่ชิ้นหลังนะ ให้เขาถ่วงไปด้านหลังเยอะหน่อยนะคะ ให้เขาถ่วงไปด้านหลังเยอะหน่อย มันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ มันเป็นเทคนิค แขนเวลาใส่อ่ะเขาจะได้ห้อยไปด้านหลังนะ บอลลูนเขาอ่ะเขาจะได้เป็นพวงไปด้านหลังนิดๆค่ะแต่ก็ไม่มีผลอะไรเยอะค่ะเพียงแต่มันก็จะเป็นเทคนิคของช่างที่เราใช้ประสบการณ์กับการทำตรงนี้นะคะ วัดลงมาหน่อยจากเส้นปลายแขนนะคะวัดลงมาแล้วก็ขีดเส้น ตรงทางด้านหน้าเราก็เชิดขึ้นมาหน่อยนะคะ ตรงนี้ เราจะรูดประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะบอกวิธีเย็บนะคะตัดออกไปเลย นี่ค่ะ เราจะรูด ติ๊กไปเลยตรงที่เราจะรูดนะ แขนด้วย แขนหลัง เรารูดให้เต็มเลยค่ะเรารูดเยอะๆแล้วก็มาเย็บยึดกะตัวใน เย็บยึดกะชิ้นตัวในที่เราตัดนะคะ ปลายแขนเหมือนกันรูดให้เต็มเลยนะคะในส่วนของปลายแขนรูดให้เต็มแล้วก็มาต่อ ให้ชิ้นตัวในยึด ตัวนอกฟักทองจะออกมา ทรงบอลลูนของเราแขนจะออกมาทรงสวยมากถ้าเรามีชิ้นตัวในยึดไว้นะคะเพื่อนๆลองทำดูนะคะอย่าลืมว่าตัวในจะต้องสั้นกว่าตัวนอกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะไม่งงเนาะลองทำดูค่ะเพื่อนๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ